ใจมากๆครับผมดีใจที่ได้ร่วมเป็นหนึ่งใน vivo Friends ครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาแบบร่วมงานกับ vivo อีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่า vivo นี่ก็ถือว่าเป็นแบบแบรนด์โทรศัพท์ระดับโลกที่แบบโดดเด่นเรื่องนวัตกรรมมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืม ใช่ใช่ใช่ทุกทุกๆครั้งที่พี่หรือว่าเอสมาเนี่ยงานเปิดตัวแบรนด์เอ่อยี่ห้อใหม่ๆเอาไม่ใช่รุ่นใหม่ๆของ vivo เนี่ยก็มีเอ่อเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นตลอดเวลาเนาะเอสเนาะ
ใช่ครับผม
เออมันเห็นได้ชัดเลยว่าเขาแบบเอ่อคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆอย่างไม่หยุดยั้งจริงๆนะครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องของนวัตกรรมแล้วน้องเอสจากที่น้องเอสเนี่ยได้ใช้
ครับ
vivo วี ห้าสิบ Lite พอจะแชร์ให้ทุกคนในที่นี้ได้ได้ได้ทราบกันบ้างสักนิดนึงนะครับว่าประสบการณ์ที่ได้ใช้รุ่นนี้เนี่ยทำให้ไลฟ์สไตล์ของ S เนี่ยมันดีขึ้นยังไงบ้าง
อ๋อจริงๆทำรู้สึกว่าแบบเราได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นครับผมเพราะว่า
เออ
vivo วี ห้าสิบ Lite เนี่ยครับเขามีแบตถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์
เออ เยอะมากนะ
คือแบตอึดมากทำให้เราได้ใช้ชีวิตโดยแบบเอ้ยเราไม่ต้องห่วงเลยว่าแบตจะหมดอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เนี่ยตัวเครื่องบางมาก
เออ ครับ
เพราะว่าเขามีเทคโนโลยี Blue Flow แบตเตอรี่ครับผม
อืม
ทำให้แบบว่าปกติคือถ้าสมมติว่าแบบแบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อ่ะมันหนาใช่มันต้องหนาแล้วแต่ว่าอันเนี้ยคือตัวเครื่องเขายังบางอยู่เลยครับผมทำให้เราแบบใช้ชีวิตได้ง่ายมากครับผม
มันต้องหนาหน่อยเนาะ เออ ครับ โอ้โห ทำได้ยังไงกับแบต หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่ว่าบางขนาดเนี้ยปกติถ้าเราจะเห็นเอ่อพวกแบตที่เป็นแบบแบตเตอรี่ปกติเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
มันก็จะต้องแบบประมาณประมาณนี้อยู่นะ แต่ vivo วี ห้าสิบ Lite เนี่ยก็ทำให้มันบางขึ้นแล้วที่สำคัญความจุยังเยอะมากขึ้นอีกด้วยนะครับผม ทีนี้มาถามวิลเลียมบ้างนะครับวิลเลียมครับรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเป็น
ครับผม
vivo Friends ครับในครั้งนี้
บอกเลยว่าดีใจมากครับเพราะว่าบอกเลยว่าคือเช็คมาปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าไม่ลังเลเลยอยากจะมามากๆเพราะว่าเหมือนงานครั้งที่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคือเราเห็นโทรศัพท์แล้วรู้สึกว่าเราชอบมากทางดีไซน์ของเขาแล้วก็รู้สึกว่าว้าวตลอดครับเพราะว่า
อืม
vivo เขาเรียกว่าทันทันสมัยตลอด
ใช่
แต่ว่าคือโลกไปยังไงเนี่ย vivo ตามทันแน่นอน
ตามทันตลอดและจริงๆโลกทุกวันนี้มันก็หมุนเร็วเนาะวิลเลียมเนาะเออ
ใช่แล้วก็ ใช่ใช่ครับ
อืม
โทรศัพท์นี่คือมาเรื่อยๆซึ่ง vivo ก็คือดีไซน์ผมชอบมาก
ครับ
ทันสมัยมากเหมือนที่พีเอสบอกคือมันบางๆครับแล้วก็เอ่อด้วยกล้องต่างๆ
เออ
คือบอกว่าตามทันโลกแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับแล้วก็ สีนี้ก็คือ Titanium Gold ครับ
เออ พี่กำลังจะถามเลยว่าสีที่อยู่ในวิลเลียมมันคือสีอะไร เพราะว่าพอเห็นตัวจริงแล้วมันแบบมันมันเฟี้ยวมันเฟี้ยวจัดอะ
มันเฟี้ยวเฟี้ยวเงาะ
เออ มันเฟี้ยวเงาะเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วอะ
<laughs> ใช่ก็
โอ้โห
เฮ้ยคำว่าเฟี้ยวเงาะมันเป็นยังไงเอสมัน
ผม
โอ้โหเกิดไม่ทัน
โอ้
โอ้น้องๆ Gen Z นี่ พี่ก็แบบเป็นหนุ่ม Gen Y ก็เฟี้ยวเงาะคือกำลังมาเลย
อ่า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 
แต่พี่ว่าเฟี้ยวเงาะก็ดูเป็นคำที่ใช้ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะตามยุคตามสมัย
ก็
ได้ครับ
สำหรับคนที่ชอบแบบดีไซน์เท่ๆหรือว่าติด glam แล้วกัน feel feel ติด
อืม
glam อะไรอย่างเงี้ยใช่
feel ติด glam feel ติด glam
ใช่ก็ใช้ได้ครับ
นะครับก็เป็นสีนี้เลย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วสีที่เอสถืออยู่คือ
สี Fantasy Purple ครับ
เฮ้ย อันนี้คือเวลาที่มันกระทบกับแสงอ่ะ มันจะมี texture ของความแบบ
จริง
เหมือนลวดลายอะไรก็ไม่รู้เนาะลวดลายพัดหรือว่าลวดลายขนนกปะ
ใช่มันเป็นแบบเออ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่
เออ
มันมีความแบบ aesthetic เนาะ
เออไม่ใช่ มันคือ aesthetic คืออะไรนะน้องเอส
อืม ความสวยงาม
เออ ความสวยงามอ่า
อ่า
คือถ้าสมัยนี้แบบไม่สมมติว่าไม่ใช้คำว่าเฟี้ยวเงาะแล้ว ถ้าเป็นแบบ gen อย่างน้องเอสกับวิลเลียมมันใช้คำว่าอะไร
เอ่อซิกมา
Sigma ว่ะ เออเหมือน Sigma มากนะฮะ
<laughs>
เมื่อกี้เนี่ยได้ดูเอ่อภาพยนตร์โฆษณาของเอ่อ vivo X ห้าสิบ Lite สนุกมากอ่ะ
ครับผม
ครับ
การถ่ายทำบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้
ขับออกมาเอสขับออกมาเลย
เอ่อสนุกมากครับผมเพราะว่าเราเหมือนแบบได้ออกกองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจริงๆมันคือ
อืม
location ที่เราถ่ายซีรีส์ Tempo
อ่า
อืม
แล้วเหมือนเราก็ได้กลับไป
ใช่
ที่นั้นแล้วก็แบบว่าเออแล้วก็เหมือนได้ออกกองซีรีส์อีกครั้งหนึ่ง
เยี่ยมเยียนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เนี่ยก็แบบคิดถึง
ใช่ใช่
ความทรงจำดีๆ มันก็ย้อนคืนกลับมา
ใช่แต่ว่ามันไม่เคยหายไปนะ
เนาะจริงๆการ เอ้ยเออจริงนะจริงนะมันไม่เคยหายไป
เฮ้ย
พี่ก็พี่ก็เป็นพี่รู้สึกว่าคืองานในวงการเนี้ยพี่รู้สึกว่าการออกกองสนุกสุดละเพราะว่าได้อยู่กับเพื่อน
ครับผม
<laughs> สบายเล่า
เอ๊ะเออ
มันก็เหนื่อยบ้าง
มันก็มีเหนื่อยบ้างออก
ไม่คือ
มันมีเหนื่อยบ้าง
บ้างเออ
ใช่คือมันก็เข้าใจว่า อ่ะก็สนุกด้วยเพราะว่ามันก็ครบรสแหละครับแบบว่า
ใช่
อืม
คือเราต้องอยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็นกลางคืน
ใช่
ครับมีรสอะไรบ้าง
เลยอย่างเงี้ย อ่ะ
ครบรส
ครบรสมีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่เออไม่ใช่แล้ว
สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต เออเออเออมันครบรสจริงๆ พี่ก็คิดถึงการออกกองเนาะ
ใช่
ครับ
การไปเจอเพื่อนๆตั้งแต่เช้า กินข้าวกลางวันพร้อมกันตอนที่ผู้แบบพูดกับผู้กำกับบอกว่าเออเลิกกองผมเป็นความรู้สึกที่แบบฟินฟิน
โอ้โหสุดยอดละ
ใช่
มาก
ที่สุดในโลก
เป็นก่อนเลิกกองคือปิดกล้อง
ปิดกล้องเออคิวสุดท้ายอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเราก็ไปแบบ
เออ
ใช
กินเลี้ยง่ปิดกล้องกันปาร์ตี้
อืม
ใช่
ปิดกล้องก็เป็นความสนุกสนานอีกอันหนึ่งกองเนี้ยก็ดูสนุกเพราะมีพี่เอสมาด้วยนะพี่เอสเขา
ใช่ใช่ โอ้ใช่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 
ใช่ใช่ใช่มีพีเอสด้วย
พี่เอสเจ็ดวีพี่เอสดีนี่เขาดูแบบเขาดูเล่นแบบฮาดูสนุกอะวิลเลียมเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนเขา improvise เองป่ะตรงนั้นอะ
แบบ เขา improvise แล้วก็เหมือนแบบทำให้เหมือนแบบซีนมัน flow ขึ้นอะไรเงี้
เออเออ
ใช่ใช่
ยใช่ครับ
เออนะฮะแสดงว่าวันนั้นเนี่ยก็เป็น mission ที่เราต้องทำหลายอย่างเหมือนกันเนาะกับแบต ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะครับแต่ทุกคนเนี่ยก็ผ่านมันไปได้นะครับผ่านไปได้ด้วยดีเลยนะฮะก็ยังไงก็ขอฝากภาพยนตร์โฆษณาตัวนี้ด้วย
ครับ
ครับ
นะครับสำหรับเอ่อ vivo วี ห้าสิบ Lite ก็เป็นโฆษณาอีกตัวหนึ่งที่โอ้โหสนุกอะดูแล้ว
ครับผม
ใช่ผมชอบมากชอบมากเลย
รู้สึกแบบ เออ พี่ก็ชอบพี่ดูรู้สึกว่ามันไม่ขายของเกินไปอะ
ใช่ อืม
มันดูแบบว่ามันดูเล่าเรื่องของวิลเลียมกับเอสที่มันที่มันมีความมีความ fun มีความแบบ
อ่า
comedy อ่ะมันมีความ comedy แล้วมันก็โชว์ถึงฟังก์ชันของเจ้า
ใช่ใช่ใช่
Product ด้วย
ใช่
ใช่ครับผม
นะครับผมเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านฝากผลงานนะครับฝากผลงานส่วนตัวแล้วก็ฝากถึงแฟนๆของ
ครับ
vivo หน่อยแล้วกันครับ
ครับก็ฝากถึงแฟนๆ vivo ก่อนแล้วกันครับก็ฝาก vivo วี ห้าสิบ Lite ด้วยครับเพราะว่าเหมาะกับทุกคนจริงๆครับเพราะว่าบางคนไหนเนี่ยที่แบบว่าชอบใช้ชีวิตไวๆเหมือนผม
อืม
แบบว่าต้องการที่จะชาร์จแบตไวเนี่ยบอกเลยว่า vivo วี ห้าสิบ Lite ตอบโจทย์แล้วก็มีอีกสามที่แบบว่าสามอย่างที่แบบว่าอยากให้ท้าให้ลองจริงๆเพราะว่ารู้สึกว่าหลายๆอย่างนี่ถ้าคุณแบบคิดว่าทำไม่ได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ย
จริง เออ
ทำได้แน่นอนครับใช่
ทำได้แน่นอนนะฮะเมื่อกี้
ใช่ครับ
ครับ
เวสตี้ฮาอะไรฮะขอคือมือวิลเลียมจะโดนหน้าเองเลย <laughs> สามอย่างเนี่ย
ไม่บังไม่มิดอยู่ดี
อ๋อ บัง
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
เอ้ยมือเล็กเหรอ
ข้ามดีกว่า
ล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ยอะไรเอาเอาเขาคือคุณมีชื่อเสียงนะการมือเล็กเหรอวิลเลียม
ครับ
ไหนขอดูหน่อยอะไรไหนลองเทียบลองเทียบหน่อยอะ เฮ้ย เล็กกว่านิดเดียวเอง
นิดเดียว
ใช
นี่แค่นี้เองอ่ะเนี่ยถ้าความต่างเนี่ยคือแค่นี้เอง
่
ใช
อืม
่
อะไรลองเพื่อนพี่ อะไรวะ เอ้า เล็กกว่าอีกเรา อะไรอ่ะ
เอา
เอ้า คุณก็มือใหญ่นี่
เอา
ไหนบอกว่ามือเล็ก
คดีพลิกคดีพลิก
ไม่คือผมมา
ไม่นิวเขาน่ารัก
เฮีย
อ๋อ เออ แต่นิ้วสวยนะ
เออ
วิลเลียมนิ้วสวยมากเลยอ่ะ นิ้วแบบว่าดูแบบ ถ้าใส่แหวนแล้วน่าจะสวยกว่าเดิม
ครับ
ไม่เบาไม่เบาเลยจริงๆนะฮะอ่ะฝากด้วยแล้วกันสำหรับนะครับเอ่อ
ครับผม
vivo วี ห้าสิบ Lite ที่พี่วิลเลียมบอกไป
ครับผม
สาม อย่างเนี้ยท้าให้ลองจริงๆ เรื่องของการเอ่อ
ใช่
reverse charging
ครับ
เรื่องของ flash charge แล้วก็เรื่องของการกันกระแทก
ใช่
ครับผม
ครับผม
นะครับเอสมีอะไรจะฝากไหมครับ
ครับผมก็จริงๆขอฝาก Tempo Heart That Skips a Beat ก่อนเลยซีรีส์ของพวกเรานะครับ แล้วก็เพิ่งลง YouTube ด้วยเพิ่งลงแบบว่าในแบบแพลตฟอร์มอะไรเงี้ยก็แบบสามารถไปดูย้อนหลังได้
ครับ
นอกจากใน Netflix ก็สามารถดูใน YouTube ได้ครับผม
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เอ่อฝาก fan con นะครับผมที่เพิ่งประกาศออกไปนะครับ เดือน แปด นะครับผมวันที่ เก้าสิบ สิงหาครับผมใช่แล้วก็ฝาก
อืม
แอล แอล เริ่มซ้อมกันแล้วครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วอะไรเงี้ยก็
ตื่น
อืม
ฝากด้วยครับตื่นเต้นมาก
เต้นมากตื่นเต้นมาก ใช่
ครับผมก็ไปเจอกันได้นะในแฟนคอนวันที่ แปด ไม่ใช่เดือน แปด เดือนแปด
<laughs>
วันที่ เก้า กับวันที่ สิบ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
นะครับผมเดือน แปด นี่ภาษาไทยมันคืออะไรนะแป๊บนึง
สิงหาคมครับ
อ่าสิงหาคม แล้วเริ่มขายบัตรเมื่อไหร่อะน้องเอส
เริ่มขายบัตรเมื่อไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ด มิถุนา
ยี่สิบเจ็ดมิถุนา
สิบเอ็ด มิถุนา
ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
ยี่สิบเอ็ด มิถุนา
ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
เออยูเตอร์ก็สามารถไปซื้อบัตรจับจองกันได้นะครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าวันนี้สนุกมากนะครับ ที่ได้มาพูดคุยกับ vivo Friends นะครับ อย่างวิลเลียมแล้วก็ เอส นะฮะ ต้องบอกว่า vivo เป็นแบรนด์เทคโนโลยีที่สร้างสรรค์เนาะ
ครับ
มีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ มีมือถือรุ่นใหม่ๆ ออกมาตลอดนะครับ ที่สำคัญคือมีgadget เทพๆ อย่าง Watch จี ที วันนี้ที่มาเปิดตัว
ใช่ใช่
และราคาไม่แพงด้วยนะฮะ และที่สำคัญก็คือเหมาะกับคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรามากๆวันนี้ขอบคุณแขกผู้เอ่อแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
อืมใช่ครับ
ขอบคุณเวสตี้ทุกคนเนาะ แล้วก็ขอบคุณวิลเลียมกับเอสมากๆนะครับที่มาพูดคุยกันใน Launch Event ของเรานะฮะ
ยินดีครับยินดีเลยครับ
วันนี้ก็หมดเวลาของเราทั้ง สาม คนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบา
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
ย
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
รวมพลไหมวันนี้คุณมีไหม